จ้าพี่น้อง อันปลาทั้งพุ่นไปเก็บคนอันอันเก็บหลายบัดนี้ก็ย่างลัดทงมาทั้งพี่พี่น้อง ทั้งพี่โอ้ยหล่นสาบหลาบหลายคักเบิ่งเบิ่งเบิ่งอีพ่ออีแม่ พุ่นนะอันอยู่ใต้ต้นผักกระเดาจ้ะพี่น้องพุ่นมีเงินน้อยนำพุ่นนะ เจ้า โอ้ยอุ้ยตะพุ่นฟินฟิน พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 มันหล่น เจ้าเบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนจ้ะ ปลานี่เป้าเก็บ <laughs> มันใหญ่โพดพี่น้องเอ้ยโพดโพโพโลมักโลมักโลมักแตง หืมหาที่บัดนี้เฮ้ยเจ้าเบิ่งแน่หน่วยใหญ่คัก มันหลายไหม นี่ จ้า บู ฟินเวอร์ ฟินเวอร์ ซิดเนี่ย อ้าย พี่น้องเอ้ยมันหลายโพด เอ้ยหาวคักให้ก็จะได้เฮ็ดคุณเด้อเจ้าสิหอบเมื่อใดบ่เนาะบ่ได้ถุงสิบ่ขาดก่อนบ่จะว่าพี่น้องเอ้ย มามามาเก็บ มันหลายแม่ อันเลาะหาญาติกันว่าซั่นมาต้นนี้มันเอ้ยคนคนมาพ้อเนาะเจ้าเอ้ย ข่อยนี่บุกมาได้เลยที่เจ้าก็มาพ้อที่บาดนี่อือย่างมาหามาพ้อแม่ดก หลายคักจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเบิ่งเบี้ยเจ้าเบิ่งเบิ่งข้าแต่ทายอยู่นี่ที่เขาคนสิมาก่อน เอ้ยต้องเอารถมาติโนมาใส่แม่ เฮ้ยเมื่อยหลายแห่งอยากพ่อใหญ่ก็เก็บเต็มถุงเด้อบัดนี้ข่อยก็สิเต็มถุงคือกันแล้วบัดนี้พุ่นจ้ะ ก็แต่บอกไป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 เฝ้ากัน อันย่าน เฝ้า อันมันสิบ่ทัน <laughs> โปวดโพดเนาะพี่น้องเนาะ คักเนาะจะว่าบ่หือ ฟินเนาะฟินเวอร์จ้ะพี่น้อง ฟินเวอร์ขนาดเห็นหมากอันนี้ก็เวอร์แล้วจ้า มันหลายมาก เต็มถุงนี่สิเอาเมื่อใดบ่จะว่าเนาะ อันสิได้มาเอามือใหม่ก็บ่เหลือได้อบัดนี้ โอ้ <laughs> ปวดโพ
Gute, gute Ball.
ดิก อันนี้มัน โกชเนาะ
Ja.
ยายยายดูอันนี้ฟินอุ่นฟิน
Morgen.
เอาโตเฮทูเดอร์ทูเดอร์กับพุด เดี๋ยวทูเดอร์กับพุด พี่น้องว่าเบิ่งได้เป็นไงพูดเออโพดโพโลดข่อยหอบใจที่บัดอืม อืมมามืดเด้มื้อนี้ มาประมาณสี่โมงจ้ะ อืม มาสี่โมง โอ้เอาไปขายได้ดินี่ ต้องเอาเอาโต เอาโตกูสิ อืบเอา อืม มาจะจับพี่น้องจ๋ามามามา อันเขาหาอัน อัน เอารถมาเลยแม่เขาใส่ อันบักไงเลยจ้ะพี่น้อง อืม เขาใส่อันบักไงมาเลย แต่ว่า คอยบ่ได้ บ่ได้เอารถเข็นมาได้มื้อนี้ เว้ยหยังมาปักดาคน อืมอันเศร้าหาเห็ดแล้วพักนี่เห็ดบนมันหมดแล้วจ้ะเห็ดหมดแล้วอืม ก็มาเก็บมาอันนี้แล้วบัดนั้นเป็นหนามันนี่น้อง เอ้ยอย่าน้ำ หลายคักจ้ะ อืม หนาวอยู่เด้ลมพัดวือๆจ้ะ เอ้ยข่อยเก็บอันนี้ก่อนจ้ะพี่น้องเนาะ เอ้ยเมื่อย อย่ามาท่านหมูพุ่นมันหลายแห้ง อันจีฝ้าวเก็บ มันสิบ่ท่านเขาจ้ะ <laughs> หายก็ได้ท่องนะจ้ะพี่น้องจ๋าเออเออเออ ไปก่อนจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเด้อเบิ่งไปเด้อทางพุ่นละวิววิววิวทางพุ่นละเออกระท่อมน้อยปลายนาจ้ะพี่น้อง ไปก่อนเก็บโต